สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่อาชีวะค่ะ ยกระดับวิทยาลัยเกษตรสู่ Smart Farming บนฐานการวิจัยนวัตกรรมและเทคโนโลยีค่ะ ดร.สุเทพแก่งสันเทีย เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นประธานเปิดประชุมการยกระดับเกษตรอัจฉริยะ หรือ Smart Farming ของสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยมีเรืออากาศโทสมพรปานดำ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา คณะผู้บริหารสถานศึกษาเกษตรและเทคโนโลยี และวิทยาลัยคู่ความร่วมมือเข้าร่วมการประชุมค่ะ โดยดร.สุเทพแก่งสันเทีย เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่า หัวใจสำคัญของนโยบายด้านอาชีวศึกษาเกษตร คือการเปลี่ยนค่านิยมเชิงลบที่มีต่อการเรียนเกษตร เพื่อดึงดูดผู้เรียนให้เข้ามาเรียนเกษตรมากขึ้น ด้วยการเพิ่มค่าตอบแทนให้สูงขึ้นสำหรับอาชีพด้านการเกษตร ที่ใช้ไฮเทคโนโลยีผ่านกลไกการขับเคลื่อนให้เกิดความร่วมมือกับภาคเอกชน เพื่อดึงภาคเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนกับภาคการศึกษาพร้อมทั้งขับเคลื่อนกลไกการเจรจากับภาคเอกชนค่ะ เพื่อเพิ่มค่าตอบแทนสำหรับอาชีพด้านการเกษตร ที่ต้องใช้ทักษะขั้นสูงหรือไฮเทคโนโลยีที่จะช่วยการันตีว่าเรียนจบแล้วมีงานทำค่าตอบแทนสูง ซึ่งการยกระดับเกษตรอัจฉริยะหรือ Smart Farming ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมอาชีวศึกษา ถือเป็นอีกกลไกหนึ่งที่จะช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่น และยกระดับการศึกษาด้านการเกษตรให้มีความทันสมัย มีศักยภาพ รองรับความต้องการแรงงานภาคเกษตรยุคใหม่ ตลอดจนเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย เพื่อก้าวสู่การเป็นประเทศมหาอำนาจด้านอาหาร ที่จะสอดคล้องกับโอกาสและความได้เปรียบเชิงพื้นที่ของประเทศไทยค่ะ ซึ่งมีความพร้อมและก็มีศักยภาพการผลิตสินค้าเกษตรทั้ง 3 ฐานของภาคเกษตร ก็คือพืช ปศุสัตว์ และก็ประมงค่ะ สำหรับทางด้านดร.นิรุตบุตรแสนลี ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษาได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการว่า เพื่อเป็นการสำรวจข้อมูลสถานะโครงการ Smart Farming ของสถานศึกษาเกษตรและเทคโนโลยี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยบูรณาการองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมอาชีวศึกษา สู่การพัฒนาต่อยอดเกษตรอัจฉริยะ ตลอดจนปรับปรุงซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน สามารถอำนวยประโยชน์ต่อการจัดการอาชีวศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีสถานศึกษาที่ส่งแบบสำรวจแสดงความประสงค์ขอรับการสนับสนุนจำนวน 67 โครงการ จากจำนวนสถานศึกษาเกษตรและเทคโนโลยีที่ดำเนินการสำรวจทั้งหมด 51 แห่ง โดยจะดำเนินการในรูปแบบของคู่ความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยเพื่อร่วมกันปรับปรุง ซ่อมแซม และพัฒนาต่อยอดโครงการ Smart Farming ที่มีอยู่เดิมด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมอาชีวศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของแต่ละวิทยาลัย อันจะส่งผลกระทบเชิงบวกต่อชุมชนในบริบทเชิงพื้นที่ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และก่อให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนค่ะ